จึ้งจึ้ง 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 อ่ะ สบายดีเร็วๆ สบายดีเร็วๆ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สบายดี สบายดีป้าลุง สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดียามแลงพี่น้องจ๋า หลานทั้งกะขามมาตะมุก มาตะฝั่งไทยไปหาหมอ มื้อนี้ตัวน้อยกว่าเก่า บ่
เนาะ เป็นอิหยัง ลงบ่ได้ละ ลงขีดหนึ่งบ่เห็นบ่ร้อย
แม่พาไปหาหมอหั้นก็มาฮอด ไปเที่ยวห้างบ่ หึ ไปโรบินสันบ่หรือบิ๊กซี ไปบิ๊กซี
เพิ่นอยากให้เห็น
หยัง สวัสดีจ้า
โรบินสันมันแพงเนาะ บิ๊กซีมันถูก
จับมือลุงมาใช่ อยากให้เห็นนก
สวัสดีจ้า
ไอ้ลอยขนมไว้ไว้
เอ้า สังเกตเบิ่ง เขาว่ามัน เขาว่าสบายดีเนาะ เฮาบอกว่าสบายดีแถวห้างอะนะ มันก็เอามือมาแล้วยาย มันเห็นมันนกบ่เป็นก็เฮ็ดจังซี่แหละ
หากะมาฮอด
สบายดีพี่น้อง
บ่ หากะมาฮอด ไปเบิดพ่อแม่ลูกพี่น้องจ๋า อ๋อ อย่ายิก ไปหาหมอ เพราะว่านางผอมลงเรื่อยๆ อันนี้ก็ 7 เดือนกว่าแล้ว
เจ๊ยังกินงอนน้ำแดง
หมอก็เลยให้เปลี่ยนนมใหม่เนาะ พอกินนมป๋องเปลี่ยนนมใหม่ แล้วสิบ่ให้กินข้าวบ่บัดเนี่ย
กิน
กินบ่หลายแบบนั้นอย่างเดียว
ให้มันกินข้าวแล้วมันบ่กินนมบัดทีนี้ นมบ่ค่อยกิน
ข้าวหลายโพด
เนาะ สบายดีแล้วนะ
กินเอ็มอีแหละ
สบายดีแล้ว
เนื้อปอด
สบายดี
อาบเอา
สบายดี
ไปเอาลำไยของเขาอยู่หน้าเลย
หยังเดี๋ยวนี้
2 เดือนนะ
สบายดี
ขีดเดียว
เร็วๆ
ตกใจนะเลย
ต่างแต่มันหันอยู่ปิ้งปิ้ง คนผัดคือจังว่าอันนั้น
น้ำหนักผัดลดลงเรื่อยๆเด้
อันนั้นอยู่
ซุมื้อนี้ ตะกี้นะเสื้อผ้านะใส่บ่ได้เปลี่ยนตลอด อ้วนขึ้นเรื่อยๆ แต่ซุมื้อนี้นะ มีแต่ผอมลง หยัง
เพิ่นว่าเอาเนาะ
บ่อีหยัง มาแต่ไส ไปเที่ยวบิ๊กซีบ่ หึ ไปบิ๊กซีบ่ ว้าย อย่ากัดมือ อย่ากัดมือ ข้ามในท่าเอานี่
บันดาล
บันดาลใส่ดอนตาล
เออ ไปข้ามบันดาลดอนตาล
มันหอมเนาะ ของ
มันหอมเด้อทางนั้น
ขี่เรือข้ามดอนตาลบ่ หึ เห็นบ่
เบิ่งอยู่บ่น้ำโขงบ่
น้ำขึ้นบ่ให้เว้าเนาะ
มันม่วนซ้ำ บ่ขี่เรือก็ได้ ออกเด้อ เสื้อชูชีพนะ ปกติอันไหนประนำเด้อสิใส่
เรือบ้านเฮาน่ะมันน้อย เรือของไทยเขาใหญ่เด้อ
เรือใหญ่เรือเล็กเนาะ
นางนั่งแล้ว นางคลานแล้วนะจ๊ะ 7 เดือน อีหยัง ไม่ใช่ กินบ่นมนี่ นมเย็นแล้ว
จักหน่อยก่อน นั่งเป็นฟอง ขายไปสิย่างบ่เนาะ
ขายบ้านเฮาก็ขายกิโลละ 30 ผู้ใด
บ้านเฮานี่
เขาขายโลละ 30
โลที่ไป
อย่าไป
สั่งให้เขามาให้บ่
ตื่นเต้น
เดี๋ยวสิไปตลาด
ทางเบิ่งมื้ออื่น เอามาขายตลาดวันอาทิตย์
เออ
เดี๋ยวโทรหาลาวมื้อแลง ให้ลาวเอามาให้ ลาวเอามื้อละ 60 จักแล้วมันลงบ่จักแล้วความสุขหลาย
โอ้ย หลายหลายหลาย
ลำไยท่านผู้ชม เขาขายโลอัน 12 โลละ 30 บาท ถ้าไปเก็บเอง อยู่ไทยเนาะ
มันหลาย มันเป็นสวนอยู่นำเฮือนเขานะติดอยู่
มันดก เป็นลำไยมันดก บ่ค่อยเป็นราคา
ขี่รถไปผัดพ่อใหญ่นะป้า
กินบ่ลำไย พุ่นพุ่น ลำไยนั่นนั่นลำไย
ขี่รถไปเขาผัดบ่อยู่เฮือน บ่เห็นเขาอยู่เฮือน
ลำไย
เขาเจ้าอยู่เฮือน
อีหยังเดี๋ยวนี้หึ จับมือเห็นหยัง
บ่ไหวคือว่าแหละ
สู้ สู้ หาเบิ่งลายมือบ่เบิ่ง หาเบิ่ง นอนได้นอนอยู่บ่นี่นะ
นอน ไม่เดียว
โอ้ย
<laughs> หยัง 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 ตบมือ ตบมือ เร็วเร็ว ตบมือ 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 เร็วๆ
ก็มาส่งน้ำนะ แล้วก็ยังไปปลานะ
เริ่มดื้อแล้ว มีแต่อยากดึงแต่หัวเนี่ย มึงในหน้าข่อยนี่ หังกะเซา หยิกแท้หยิกว่า จับมือข่อยหยัง จับมือหยัง
เอฟซีเขาว่าสลอย สลอย สลอย
จับมือข่อยหยัง
ข่อยเขาเบิ่งช่อง ข่อยติดตามบ่าวหมีไปเห็นสลอยว่าซั่น อำมาลา ขอบใจอำมาลาเด้อว่าซั่น
ตบมือลาย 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 อ่ะ ตบ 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 ตบมือลาย
ไปน้ำปองพวก
บ่สนใจแล้ว
หาม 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 อีหยังตกเตงตกเตงนะ
กระเสื้อสายชูชีพ
นี่ข้างนี้ เออ โอ้ คือเดี๋ยวว่าหางูเห่า
โอ้ย มันยาก
สร้างดิ
จากงูเห่ามันไปใส่นะ อ่ะ ตบมือ
อย่าลาย ไปเข้าโกนนะ
ตบมือลาย ตบมือลาย ไปใส่มามื้อนี้หึ
นี่ไม่ใหญ่จำศีลอยู่วัดเฮาแหละ
บ่ เราไปแล้ว
ยังแล้วค่ำเราบ่เห็นมาแล้ว
แม่หิวข้าวไหมจ๊ะ
บ่แล้วกูส่งไว้แล้ว เช้าเราก็กินข้าว เอาข้าวหุงกับผัดหมูไว้ให้
แล้วก็กิน
คุณยายมาตามหาหลายรอบบ่เห็นหลานมา หาก็สิมา เปิดแล้วมาแม่ ไปเอิ้นยายทวดมาไป กินนม อ่ะ
จางเอาเอง
อ่ะ นั่งกิน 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 อันนี้อ่ะ เอาจับเอาได้ บ่ได้จับได้
โอ้ หิวแฮงบ่เฮ้ย
เออ จับเอา อ่ะ นั่งลง
ไปกินข้าวนมแล้วก็บ่กินข้าวแล้วบัด
เปลี่ยนนมอีกแล้ว บ่ถืกกับนม หมอบอกว่า ให้กินข้าวแล้วทีนี้บ่กินนม มันก็บ่ค่อยกินได้เสมอ อ่ะ ยกขึ้น ยก หิวนมบ่ หึ หิวนม อีหยังเนี่ย
ปืนใส่ตัวเอง
อีหยัง
หยอก หยอก
อีหยัง
เออ
โอ้ บ้า เอ้ย นางกินนมนะจ๊ะ กินได้ไหม กิน อย่าเบิ่งเจ้าของ หืม หืม บ่กินแล้วปิดไว้เด้อนี่ ปิดไว้ ถือเอาซะ หยัง กินบ่เดี๋ยวนี้ อ่ะ ปิดไว้ซะ ปิดไว้ เดี๋ยว ปิดไว้ หยัง ไอ้หยัง <laughs> อะไร
เอิ้นใช่ผู้เจ้า
อะไรเอ่ย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ไม่ บ่มีบ่ได้ฮู้เด้อว่าเพิ่นไปมุก มาประเทศทั้งก็มาพอดี บ่ได้ข้ามทาง ตม. เนาะ ถ้าข้ามทาง ตม. สิไปข้ามอยู่สวรรค์มุกดาหาร แต่ว่าอันนี้เพิ่นไปข้ามอยู่เนี่ย ฝั่งดอนตาล ยายแล้วสิมาอยู่บ่ วันนี้วันพระ สิไปส่งยายไปวัด ยายมานอนบ้านแต่เมื่อวาน
มีสิมาบ้านเฮากันบ่
บ่แล้วก็นี่แหละ
ก็บ้านเฮานี่บ่
เราบ่เมือ
เราเมือแต่วันพระใหญ่บ่
บ่ บ่เมือ อย่าเมือแล้ว
พอเราสิเมือหันยังพอคูณช่างแล้ว ช่องเกิดสันที
ผู้สั่งบ่เมือแล้ว
เราว่าไปยากมายากมันไกลอยู่นี่นี่ใครแน่
ลำไยพี่น้องจ๋า เว้ย คอมเมนต์อันนั้น
12 โล 100
เอามาหลายเนาะ
เข้าวัดเหมือนโทนอ่ะ คือเก่าแล้วมันแพงกว่า ของซื้อไปขาย
เดี๋ยวมื้อแลงโทรหาลาวค่อยสั่งมา
อันนี้ก็สั่งเขา เขาเอาลงมาในทางแล้วเขาไปรัดเอานะ
อีลอย สิกินเบิดนะบ่เดี๋ยวนี้บ่ คือโพดแท้วะ
หิว หิวบ่ หิว
มันก็สิถือตัวนี้แหละวะ นั่นเฮาคอนำเขาตรงหนึ่งเนาะ มันก็ไปเอา
คือชามทงเงิน 100 โล
ฟังเบิ่งคันมันอันถือข่อยสั่งมาจาก 100 โลนี่ พอแล้วเฮือเราขามไปเอาเอง
มันบ่ได้เน่าเลย
ต้องบ่ได้เสียค่า
เอามาขายวันตลาดลำไย
เสียค่า
คนในบ้านเขาขายโลละ 30 เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ เฮ็ดหยังคุณยายมาแล้วปูดคุณยายมาแล้ว คุณยายทวดมาแล้ว
บ่ละ
ถ้ามันยุ่งหลายมันสิขายดี
ยุ่งหลาย
30
เอาเบิ่งเนาะ
4 โล 100
แกง แกงงัวแกงวัวโอ้ เอาตังค์อีกดู
หวาน
มีแต่ยุงอยู่ยั่วยั่วไม่เท่านั่ง
คุณยายมาแล้ว
กูคือกันเลยนี่จังเราสิมาค่ะ
ยายอย่างไพ่
ใจ ยังบ่ได้มาจะเลี้ยงงัว
คุณยายจ๋าสวัสดีจ้า
บ่ได้ไป บ่ได้ไปใช่มัน
สวัสดีจ้าคุณยายจ๋า
กินลำไยช่วยชาติ
พี่มานั่งตังอีพี่แม่พี่
กับนม
คุณยายจะไปวัดแล้ว
แล้วตอนจะกินข้าม
เปลี่ยนนมใหม่ซื้อนมอีกแล้ว
คุณยายจะไปวัดแล้ว อย่างเดิน
เอามากินแม่บักลำไยแม่
สิกินเบิร์ดนี้
เอาไปตลาดหมกใหม่หมกมี่ข้านแว่มันเมื่อย
อืม สบายดี
ลง
เห็นว่าคุณยายนี่
น้ำก่อน
คุณยายมานี่นั่นเนี่ย
ปลาเทลอยลอย เหลียว โอ้ยลอยมาแต่ใส่
มาตะมุก
บอก
ไปบิ๊กซีมา
ไปหา ไปแต่หาหมออุ้ยเป็นอะไร บอก
ไม่ได้เป็นอะไร
เศร้าไปแล้วนาง เศร้าไปแล้ว
ลอย ลอย ลอยมาแต่ใส่เอ้ยกินนม
2 เดือนน้ำหนักขึ้นขีดหนึ่ง
นี่
ตะกี้เราขึ้นเดือนละโล
เออ
ตั้งแต่
ซื้อได้แท้
โอ้ยโอ้ย
ซุเมอร์นี่นะ
ว่าสิไปกินข้าวแรงยังกินก็
น้ำหนักมีแตลดลง กินไหม
เออยังอยู่มันกินเลยลอย
กิน เอายิ้มนะ
ยังอยู่
ถ้าอยู่กินข้าวแรงกินโดนกินลงเนาะ
จงกิน
เนี่ยยัง
กินข้าวพันนะ แชงก็ยังบ่มาอยู่ค่ำแล้วว่าบ่ายให้ก็มาเด็กอีแม่แล้วมันไปช่วย
เขาไปใส่
ไปสวรรค์ช่วยยังไปอยู่
มันคืออยู่หน้า มาเอาชงหายมา
ไปกับไผ
ท่านหมอท่านแม่บ่ตอนแรงเนาะ
ให้ชงหาย
ไปหาหมอ
เขาเอาขวดต่ำมันสูงขวดนึง
ไปแขว ไปช่วยมันก็ตอนแรงเนาะตอนบ่าย
บ่ขวดมันต่ำแน่
เพื่อสิมา เพื่อสิซื้อเครื่องซื้อหันที่
ลอย
มื่อนี้แสงก็ปิดห้าง
พอแล้ว
ปิดร้านเพิ่นไปสวรรค์
พอแล้วเฮ้ย บ่ได้กินข้าวแลงดอก เอาอีลอย
เออ งอกงอกเขาหิวนมบ่พอแล้ว
เบิดจักออนนะฮะ หือ เบิดจักออนเลย
คืนนี่เพิ่นให้กินน้อยๆหนึ่งโอ้
ลำไย คุณแม่ไม่กิน
กินอันนี้เงินมากิน ไม่ได้ กินลายแล้วก็ว่า
อัน กินอันนั้นบ่ได้อยากก็กินเล็กน้อยก่อนนะมันอันนั้น
มันอกห่อนใน กินหลายบ่ได้
มันเอาห่อ
ท้องขึ้นแน่นะเพิ่น
หลังบ้านเนี่ยตอนมาตัดหญ้ามาตัด
กินน้อย
พอเถิด พอแล้ว
มาปลาหบง เขามาไทยเขามาขาย พอเลยลูกพอเลย
ปิดไว้มา
โอ้ยว่าแล้วก็เมื่อข้างของเขาก่อนอีตายบ่ทันมา
ปิดไว้
ไปเด้อเลย ลิ้นเด้อ
ต้องกินข้าวที่แม่จังลง
อันนี้บ่ร้อย
กินก็ยัง
คุณยายเมื่อป่าแล้ว
ขอบใจหลายๆเมื่อก็เด้อเลย
บ๊ายบายผมเนี่ยคุณยายเมื่อป่าแล้ว
ไปเด้อ
บายบายนะลูกพุ่นพุ่น
พุ่น
เลย
แนมแต่ยายนี่นะ
พุ่น
เบอร์ดีเลยนี่
เห็น
ไปเด้อ ไปเรียนน้ำตายไป ไป เอ้ย
เออหมักแต่งแม่หมักแต่ง แล้วเช้าผ่าขันมีปิ้งบอล
เอาไปหายแล้วแล้ว
กินอันนั้นแล้วกับข้าวจึงกินข้าวคืนนะ
ตึง ตึงตึง
ตำมาแตงเขามากินแล้วก็ท้องคืน
ตึงตึง ตึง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  ตึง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  พี่น้องจ๋ามาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ วันนี้มาหาหลานหน่อยแต่เว้นพี่น้อง ไปแล้วสบายด
สบายดี
อ่ะนบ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 
ี
สบายดีเร็ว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 
มันจะจับมือนมมือนบนะฮะ
อ่ะสบายดีเร็วเร็วเออสบายดีเพิ่นสบายดี
สบายด
สีบายดี บายบาย
โซ่มันติใหญ่แล้วบริกินข้าวแรงเราจะไปจำชิน
เร็วเร็ว บายบาย